ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคหวนคืนแดนอนธการตอนที่ 123 เงาคนสีเงินที่ปรากฏขึ้นอย่างอัศจรรย์ ดึงดูดสายตาทุกคู่ในที่นั้น หนึ่งหมัดจู่โจม อัศนีสีเงินที่ทรงพานุภาพปานนี้แหลกลาน เกรงว่าต่อให้ผู้แข่งกล้าระดับบรรพบุรุษทั่วไป ก็ใช่จะกระทำได้เช่นนี้ นภากอากาศตอนนี้เงียบสงบ ซูเฉียนกับเซียวอี้เซียนต่างคืนสติอย่างรวดเร็ว สายตาจ้องมองไปยังเงาคนสีเงินนั้น เพราะพวกเขาไม่สามารถจับกลิ่นอายของคนผู้นี้ได้ แต่สัมผัสได้ถึงพลังสภาวะที่น่ากลัวที่ถูกปล่อยออกมาจากคนสีเงินผู้นี้เท่านั้น แต่ว่าพลังสภาวะขุมนี้มีความแข็งกล้าก็จริง แต่เหมือนกับว่าจะไม่มีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเอง เปรียบเสมือนกับหุ่นเชิด นี่คือซูเฉียนลองจ้องมองเจ้าคนสีเงินนั้นแบบจริงๆจังๆ และก็พบว่า นี่ก็คือหุ่นมารฟ้าที่ว่าหรือเสี่ยวเหยียนรอมสร้างมันออกมาได้แล้วงั้นหรือนี่ เสี่ยวอีเซียนได้ยินแบบนั้นดวงตาก็เป็นประกาย และพูดขึ้นมาว่า แต่จากเสียงตวาดเมื่อคู่ของเสี่ยวเหยียนขายไม่ใช่หุ่นมารฟ้าแต่เป็นหุ่นมารดินนะ วันนั้นทักษะยุทธหุ่นเชิดนั้น เจ้ากับข้าต่างก็เคยเห็น มันแบ่งออกเป็นสามระดับชั้นคือ ฟ้าดินและคน คิดว่าหุ่นที่เสี่ยวเหยียนหลอมสร้างออกมาได้นี้ น่าจะจัดอยู่ในชั้นดินกะมัง หลังจากนั้นซูเฉียนก็คุ้นคิดแล้วพูดว่า นึกไม่ถึงลำพังแค่ชั้นดินก็แกร่งกล้าปานนี้แล้ว หากเป็นหุ่นมารฟ้าจะร้ายกาจปานใด หรือจะถึงขั้นเทียบชั้นผู้แกร่งกล้าระดับเซียนพยุทธได้เลยงั้นหรือ เซียวอี้เซียนได้ยินแบบนั้น ก็ส่ายหน้าไปมา และมองดูที่เงาสีเงินนั้น มีหุ่นตัวนี้ช่วยแกลง พวกเราคงไม่ต้องออกโรงแล้วกะมัง จากพานุภาพที่สำแดงออกมา หุ่นตัวนี้อย่างน้อยต้องราวๆระดับบรรพบุรุษ5ดาว รับมือสายฟ้าโอสถที่ผ่านไปกว่าครึ่งหนึ่งแล้ว น่าจะไม่มีปัญหาอะไร ระหว่างที่ซูเฉียนกับเซียวอี้เซียนกำลังคุยกัน เซียวเหยียนที่อยู่บนแท่นศิลานั้นก็เริ่มนั่งขัดสมาธิ พร้อมกับเช็ดคราบเลือดที่มุมปากออกไป ตอนนี้เขาสามารถรับสายฟ้าโอสถได้หลายเส้นก็นับว่าดีมากแล้ว แต่จะให้รับมันไว้ทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้ นอกเสียจากว่าเขาจะใช้บัวเพลิงพุทธาภิโรธที่เป็นท่าไม้ตายของตนเอง หลังจากเสี่ยวเหยียนนั่งบนแท่นศิลาแล้ว เสี่ยวเหยียนก็รับรู้ได้ถึงความร้ายกาจของสายฟ้าโอสถ หลังจากการปะทะกันเมื่อครู่ สายฟ้าโอสถเหล่านั้นได้แทรกซึมเข้าสู่ในกายของเสี่ยวเหยียน แต่โชคดีที่ในกายเสี่ยวเหยียนนั้น มีไฟพิเศษคอยคุ้มกัน จึงไม่ได้เกิดความเสียหายมากมายนัก แต่ก็ยังคงมีผลข้างเคียงอยู่บ้าง อย่างเช่นอาการชาที่เกิดจากสายฟ้านั้นทำให้การโคจรปานยุทธของเสี่ยวเหยียนเป็นไปด้วยยาก เพียงแค่โคจรปานยุทธเล็กน้อยก็ทำให้อาการอ่อนเพลียกำเริบขึ้นมาแล้ว เสี่ยวเหยียนกัดฟันอย่างแน่นและจ้องมองไปที่พยับเมฆที่ตอนนี้มีสายฟ้ามากมายกำลังแป๊บป๊าบอยู่ภายในนั้น และสิ่งนี้ก็ทำให้จิตวิญญาณของคนสั่นสะเทือนได้ สายฟ้าโอสถที่น่าตายนั้น คงใกล้หมดฤทธิ์แล้วกระมัง ขอเพียงอดทนอีกสักพัก น่าจะผ่านไปได้อย่างราบรื่น เสี่ยวเหยียนทำการสยะมุมปาก หลังจากนั้นก็แบมือออกมา บนนั้นมีโอสถสีม่วงแดงอยู่เม็ดหนึ่ง และในโอสถนี้ก็ปล่อยพลังชีวิตแปลกๆออกมา เจ้าตัวน้อย เพื่อเจ้าแล้วข้าต้องทุ่มเทแสนสาหัสจริงๆ มองดูโอสถวิญญาณสวรรค์ประสานโลหิตเม็ดนี้ เสี่ยวเหยียนกลับพึมพำถึงลูกชายหรือลูกสาวของตนที่กำลังจะเกิดขึ้นมา ระหว่างที่เสี่ยวเหยียนกำลังรำคึงรำพันนั้น สายฟ้าที่บนก้อนเมฆก็เปรี้ยงป้างไปเปรี้ยงป้างมา มาอีกแล้วงั้นหรือพอได้ยินเสียงสายฟ้าเหล่านั้นเสี่ยวเหยียนก็พูดขึ้นมา สายฟ้าสีเงินขนาดใหญ่จู่ๆก็ทะลวงผ่านปาการแห่งชั้นเมฆในพริบตาทำให้สำนักในแห่งนี้สว่างวาบขึ้นมา พลังแห่งสายฟ้าที่แฝงอยู่ในอสนีบาตนี้น่ากลัวกว่าครั้งใดๆที่เคยผ่านมาทั้งหมด เสี่ยวเหยียนวิเคราะห์ว่าต่อให้เป็นผู้อาวุโสใหญ่ซูเฉียน ก็ใช่จะสามารถต้านรับมันได้โดยง่าย สายฟ้าโอสถนี้ร้ายกาจจริงๆ นี่แค่โอสถระดับ 7 เท่านั้น หากเป็นระดับ 8 หรือระดับ 9 สายฟ้าโอสถไม่ถึงขั้นถล่มฟ้าทลายดินเลยงั้นหรือ ซูเฉียนมองดูสายฟ้าเหล่านั้นและพึมพำกับตนเอง เสี่ยวอีเซียนพอได้ยินก็ผงกศีรษะและจ้องมองดูสายฟ้าที่บรรลุถึงขั้นน่าสะพรึงกลัวแล้ว หุ่นมารดินลุย เสี่ยวเหยียนเห็นอัศนีสีเงินพุ่งมา รีบร้องสั่งทันใด เสี่ยวเหยียนเพิ่งพูดไม่ขาดคำ หุ่นมารดินก็ทำการพุ่งตัวเข้าไปหาแสงอัศนีบาทที่กำลังพุ่งมานั้น ภายใต้สายตามากมายของผู้คนที่จับจ้องอยู่ พอเห็นว่าหุ่นมารดินถึงกับใช้วิธีแข็งชนแข็งอีกรอบ ทั่วทั้งสำนักในก็ตกตะลึง ความเร็วของคุณมารดินตัวนี้ เพียงพริบตาเดียวก็ไปอยู่ใต้ร่างของอัศนีแล้ว แขนของมันเอิบอาบไปด้วยพลังที่มาจากแก่นของสัตว์อสูรระดับ 7 มองดูดีๆก็เหมือนเปลวเพลิงที่อาบท่วมไปทั่วแขนข้างนั้น หมัดที่กำแน่นของคุณมารดินนั้นไร้ความลังเลชกออกไปโดยตรง หลังจากกำปั้นถูกชกออกไปแล้วเสียงปะทุแหลมสูงก็แผ่ดังขึ้นในอากาศ และพลังหน้าสะพรึงไปในสายก็แผ่กระจายออกมาจากกำปั้นนั้น กำปั้นที่แผ่พลังสุดสะพรึงนั้นชกถูกแสงอัศนีบาทดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่ว เสียงระเบิดที่เกิดขึ้นเหมือนกับดังมาจากในจิตวิญญาณ สายฟ้าขนาดใหญ่ยักษ์ค่อยๆแหลกสลายท่ามกลางสายตาคนมากมาย หลังจากที่สายฟ้านั้นแหลกสลายไปแล้วคนตาดียังเห็นว่าหัวอากาศที่กำปั้นนั้นชกออกไปยังเกิดรอยร้าวมากมายขึ้นอัศนีสีเงินแหลกสลายไปแล้วร่างหุ่นมารดินเองก็ถูกกระแทกจนร่วงสู่พื้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวแต่ไม่ทันที่จะมีใครไปดูว่าหุ่นมารดินเป็นอย่างไรบ้างมันกลับพุ่งตัวขึ้นมาแล้วหยัดยืนอยู่เบื้องหน้าเซียวเหยียนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอเห็นว่าหุ่นมารดินสามารถรับการโจมตีจากสายฟ้าไว้ได้เซียวเหยียนก็สบายใจหลังจากนั้นก็ตรวจสำรวจดูว่าหุ่นมารดินมีอะไรผิดปกติหรือไม่หุ่นมารดินทั้งร่างตอนนี้กลายเป็นสีเงินแวววับทั้งหมดและมีพลังของสายฟ้าแร่นแป๊ะป๊าไปทั่วร่างเซียวเหยียนจำได้ว่าตอนหลอมสร้างมันวันนั้นมีจุดด่างดำมากมายปะปนอยู่นี่แต่ตอนนี้กลายเป็นสีเงินทั้งหมดหรือพลังแห่งสายฟ้านั้นช่วยกระจัดสิ่งแปลกปลอมในกายขุนมารดินออกไปด้วยการหลอมสร้างขุนมารฟ้านั้นจำแนกระดับชั้นด้วยสีสันยิ่งสีสันเข้มข้นมากเท่าไรก็ยิ่งมีความแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นถ้าสามารถแยกย่อยได้แล้วก็หุ่นมารฟ้าที่เสี่ยวเหยียนหลอมสร้างขึ้นตอนนั้นน่าจะอยู่ในระดับกลางของชั้นดินแต่ตอนนี้กลับเป็นชั้นปลายแล้วเพราะเกิดจากการเคี่ยวกำของสายฟ้าขนาดใหญ่นั้น หุ่นตัวนี้ใช้การได้ดีจริงๆตอนนี้เสี่ยวเหยียนกลับมีรอยยิ้มที่น่าพิศวงเขาคิดว่าถ้าให้หุ่นมารฟ้านี้ต้ารับสายฟ้าไว้ทั้งหมดไม่แน่มันอาจจะพัฒนากลายเป็นขั้นสูงสุดของระยะปลายก็ได้ ความคิดนี้เพิ่งผุดขึ้นมาไม่นานแสงอัศนีบาทที่อยู่ในก้อนเมฆนั้นก็แป๊บป๊าบอีกครั้งหนึ่งเสี่ยวเหยียนหัวเราะฮือและตะโกนสั่งว่าลุยต่อเลยไม่ต้องยั้งหลังจากสิ้นสุดคำสั่งของเสี่ยวเหยียนหุ่นมารดินตัวนั้นก็พุ่งเข้าไปปะทะกับสายฟ้าอีกรอบหนึ่งหลังจากนั้นก็เกิดการสั่นสะเทือนไปทั่วหนึ่งกำปั้นปะทะกับสายฟ้ามากมายถึงขนาดที่ว่าตอนนี้ร่างของหุ่นมารดินตัวนี้เกิดแสงแวววับมากกว่าเดิมหลายต่อหลายเท่าการปะทะแข็งชนแข็งนี้ดำเนินไปอยู่ครึ่งชั่วโมงสายฟ้าในก้อนเมฆนั้นก็เริ่มอ่อนกำลังลงไปและก้อนเมฆก็มีทีท่าว่าจะจางหายไปในที่สุดแสดงว่าสายฟ้าโอสถครั้งนี้น่าจะสิ้นสุดลงแล้ว หลังจากก้อนเมฆเหล่านั้นสลายหายไปแรงกดดันที่เกิดจากสายฟ้าโอสถที่ทำให้ทุกคนหายใจไม่ค่อยสะดวกก็กลับมาเป็นปกติเพราะพานุภาพของสายฟ้านั้นช่างร้ายกาจจริงๆพยับเมฆอันตรธานหุ่นมารดินพุ่งกลับมายืนเคียงข้างกับเสี่ยวเหยียนอีกครั้งหนึ่งพอเห็นว่าตอนนี้ทั้งร่างของหุ่นมารดินนั้นไม่มีรอยจุดสีดำลงเหลือแล้วเสี่ยวเหยียนก็พอใจเป็นอย่างมากหลังจากนั้นเขาก็ทำการเก็บมันลงแหวนบรรจุพร้อมกับนำขวดหยกใบหนึ่งเพื่อเก็บโอสถวิญญาณสวรรค์ประสานโลหิตลงไปอย่างระมัดระวังทำสิ่งเหล่านี้เสร็จเขาค่อยสบายใจ ยกมือนะครับรูปอกเบาๆพลังแห่งสายฟ้าแล้วอย่างไรภายใต้ไฟพิเศษของข้าไม่มีสิ่งใดที่หลอมสกัดไม่ได้ในเมื่อพวกเจ้ากล้าลุกลานถึงในกายข้าเช่นนั้นก็ช่วยข้าทะลุ6ดาวแล้วกัน จบคำเสี่ยวเหยียนหลับตาช้าๆลงสองมือประสานท่าฝึกยานและในช่วงเวลาหลอมสร้างโอสถนี้เสี่ยวเหยียนก็ใส่เขตยานโอสถที่ว่านั้นบรรลุขึ้นถึงขั้นสุดของ6ดาวใครจะทะลุทะลวงเพียงต้องการโอกาสเล็กๆอันประจวบเหมาะเท่านั้นเดิมเขานึกว่าต้องใช้เวลาระยะหนึ่งผลสุดท้ายกลับเหนือความคาดหมายพลังแห่งสายฟ้าที่รุกล้ำเข้ามาสู่ในกายกลับมอบโอกาสนี้แก่เขาล่วงหน้าแล้ว โอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับไปแล้วจ้าก็จบเล่มแล้วเด้อ